อันนี้วันวันนี้เราจะมาเรียน วิธีการใช้ไดอัลเกจนะครับ อันนี้เราเรียกว่าไดอัลเกจนะครับ ไดอัลเกจก็คือนาฬิกาวัดนั่นเองนะครับ ไดอัลเกจแบบนี้มันจะมี หน้าที่ของมันคือเอาไว้วัด การคดงอของชิ้นส่วนต่างๆ วัดระยะรุนนะครับนะคือเราอยากจะรู้ว่ามัน
โหลดมึงมาใหญ่
ระยะรุนของชิ้นส่วนเท่าไหร่นะก็คือใช้ตัวนี้วัด ระยะรุนของเพลาเหวี่ยงของอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับ เราอยากจะรู้เพลาลูกเบี้ยวตัวนี้ที่เราใช้งานไปแล้วมันคดงอไหม เราไม่สามารถที่จะดูดูดูด้วยสายตา ใช่ไหมเราดูไม่ออกว่าคดหรือเปล่าวะ เราดูไม่ออกใช่ไหม นะครับ ถ้ามันคด มันจะมีผลยังไงต่อเครื่องยนต์
ฟังฟันครับ
นะครับ ถ้ามันคดก็คือ อันนี้มันทำหน้าที่เตะ เปิดปิดลิ้นใช่ไหมถ้ามันคดก็คือก็ทำให้การเปิดปิดลิ้นของมันผิดพลาด ใช่ไหม อ่าตรงนี้ถ้ามันคด มากก็อาจจะเตะได้ยาว หรือเปิดได้น้อยอย่างเงี้ย ตัวอื่นก็เปิดได้มากกว่า อย่างนี้เป็นต้น ทำให้การเปิดปิดลิ้นมันไม่เท่ากัน หรือแม้กระทั่งทำให้ มัน เกิดการเสียดสีฝืดไปด้านใดด้านหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อใช้งานไปนานมันจะเกิดการคดนะที่คดเพราะอะไรเพราะว่า
มันทำงาน
เพลาเบี้ยวมันกระชากไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหม
งานงาน
แล้วก็เกิดความร้อนต่างๆคดงอได้ เราก็มาวัดดูว่า เราจะ รู้ว่าเพลาเบี้ยวตัวนี้มันคดงอไปเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเราก็ ต้องมีเครื่องมือตัวนี้เราเรียกว่าไดเกตนะครับ ไดเกตก็จะมีฐานนะฐานก็คือตัวนี้มันสามารถที่จะ
ปรับได้
ทำมันเป็นแม่เหล็กได้นะโดยปรับมาตำแหน่งตัวนี้นะมันจะแน่น มันจะสามารถดูดกับชิ้นงานนะครับถ้าเราปรับมาด้านนี้มันก็จะปลด นะครับ วิธีการใช้ไดเกตนะครับ เราก็ ตั้งในแท่นระดับที่เป็นเหล็กแบบนี้นะครับเขาเรียกโต๊ะระดับ แล้วก็บิดมาให้ตำแหน่งที่มัน เกิดการดูดนะเป็นแม่เหล็กนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ติดตั้ง ไดเกตให้ ให้ตัวกดกระทบนะครับ กดเข้าไปชิ้นงานประมาณครึ่งหนึ่ง เช่นมันมันมันกดได้ประมาณนี้ใช่ไหมลึกให้มันกดประมาณนี้ครับ ให้มันกดเข้าไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ เช่นกดไปเลยครับ เปิดประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะ แล้วเราก็ล็อกครับ แล้วเราก็ล็อก อ่า ล็อกฝั่งนี้พอล็อกฝั่งนี้ด้วยนะครับล็อกสองฝั่ง นี่ ให้มันกดไปประมาณครึ่งหนึ่งของ ของชิ้นงานเออของเอ่อ เข็มที่มัน ยื่นลงมานะครับเขาเรียกว่าหัวหัวกระทบ นะครับ หัวกระทบ อืมประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะมันเด้งได้ นี่อย่างนี้นะครับโอเค หลังจากนั้นเราก็ ทำ mark ไว้ ปากกา mark ไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็มาหมุนเซตศูนย์ครับ ข้อควรระวังคือเราอย่าจับโต๊ะนะโต๊ะระดับแต่โต๊ะนี้มันแข็งแรงอยู่ มันไม่ดิ้นเซตศูนย์ครับ ให้เข็มชี้เลขอะไร
ศูนย์ศูนย์
เลขศูนย์ นี่นะครับ อ่า เหมือนกับเราเรียนบอเกตถ้า เข็มเลื่อนมาหนึ่งขีดก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเคไหมครับ ถ้ามันขยับมาสิบฝั่งนี้สิบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ใช่ไหม ถ้าขยับมาด้านนี้ล่ะ ก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหมือนกันเพราะมันค่าของมันสามารถบวกและลบได้คือไม่ใช่บวกและลบสามารถอ่านทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้ นะครับ เราจะมาหมุนดูว่า เข็มตัวนี้มันเลื่อนไปด้านไหนมากที่สุดให้เอาให้เอาด้านนั้น เช่นมันเลื่อนมาด้านขวามากกว่าก็อ่านขวา เอาด้านที่มันมากยกตัวอย่างเช่น เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วใช่ไหมครับ mark ไว้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆหมุนครับจะหมุนไปด้านไหนก็ได้เอาหมุนด้านนี้นะครับ แล้วก็อ่านดู อันนี้มันขยับไปเท่าไหร่แล้ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหม นี่ไหมมันด้านซ้ายเนาะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะว่าแต่ละขีดนี่นั่นอย่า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  ให้มันโดนนะแสดงว่ามันดิ้นได้อยู่ต้องเอาอะไรมามาดันไว้นะครับ มาเท่าไหร่แล้ว สูงสุดคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถูกไหม ใกล้เคียงไหม ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนาะ ถ้าเรามาอ่านอ่านไหมไม่อ่านเพราะมันอ่านไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้สูงสุด
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดหนึ่งห้า เราอ่านค่าสูงสุดของมันครับ เนี่ย แสดงว่ามันไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วครับ หมุนจนครบรอบ ไปด้านขวา ก็น้อยกว่าด้านซ้ายอยู่ใช่ไหมครับ จนครบหนึ่งรอบแล้ว นี่หนึ่งรอบที่เรามาร์กไว้เห็นไหม แสดงว่าสูงสุดเท่าไหร่ ที่มันคดได้
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอเคไหมครับ แสดงว่าเพลาตัวนี้คดเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ก็อาจจะไม่แน่เพราะว่าบางทีมันสกปรกเราต้องทำความสะอาดก่อน นะครับทำความสะอาดก่อนนะคืออาจจะ มีมันสะดุดนิดหนึ่งเพราะสะดุดนิดหนึ่งมันก็ขึ้นไปแล้ว เพราะมันเร็วมากค่าของมันละเอียดนะครับ เอาไหมเนาะ ทำไงต่อไปทำเครื่องหมาย มาเริ่มต้นตรงนี้เนาะ เซตเซตศูนย์ไหมครับ อ่าเซตศูนย์ แล้วก็เริ่มต้นหมุน ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วเนาะสูงสุด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อยู่เนาะ ฝั่งนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เหมือนเดิม อ่านี่เลื่อนมาด้านฝั่งนี้แล้ว ศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ก็คือเลื่อนมาสิบเอ็ดขีดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ครับ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่าขึ้นไปมากกว่าเดิมแล้วเป็นเท่าไหร่
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับอยู่ใกล้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เหมือนเดิมเนาะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อ่าเมื่อกี้ ถึงครบรอบแล้วแสดงว่ามันไปไกลสุดเท่าไหร่
ศูนย์จุดหนึ่งสอง
ศูนย์จุดหนึ่งสอง แสดงว่าเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้คด ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิเมตรนะครับพอเรารู้ว่าเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้คด ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วเราจะสรุปได้ไหมว่าได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราจะสรุปได้ไหมว่าใช้ได้ไม่ได้สรุปเลยไหม สรุปเลยไหม
ได้
สรุปไม่ได้ครับเราต้องไปดูคู่มือการซ่อมรถ ของเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้ก่อน ว่าคู่มือการซ่อมเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้เขาให้มาเท่าไหร่ เช่นเขาให้มาไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่เราวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับ เราจะสรุปไม่ได้เรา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 ได้แค่วัด
ต้องไปดูคู่มือ
ต้องไปดูคู่มือ อะไรกันแล้วคือการเครื่องมือวัดทุกชนิดเนี่ยมันต้องไปเทียบกับคู่มือของ ของชิ้นส่วนนั้นๆว่ามันให้เท่าไหร่ โอเคไหมครับอ่างั้นอะไรก็ตามที่มันยาวๆกลมๆสามารถใช้ ไดอัลเกจ นะครับ วัดได้ อ่าอ่ะครูจะให้เราไปหาชิ้นส่วนอะไรก็ได้ที่มันยาวๆนะเห็นไหมพอลูกเบี้ยวมีกี่ตัวเอามาวัดดูครับ
สอง
อ่าลองสาธิตดูอ่าเชิญครับ
ฮะ